กระทำที่สุดแห่งทุกข์นั่นแหละ แต่เพศคารวาสก็ทำได้
ครับ
แล้วก็ทำหน้าที่ในเพศคารวาสเนี่ย รู้สึกว่ามันเต็มไม้เต็มมือเต็มปากเต็มคำดี
ครับ
ได้พูดแทนพระเนี่ย เยอะเพราะบางอย่างพระพูดไม่ได้
ครับ ครับ
เนี่ยขอบจริงๆอะเป็นแฟนคลับเป็น FC แหละแล้วก็เชียร์
ครับ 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 สาธุครับ
แล้วก็วันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนนะ
ครับ
ไม่ได้มาเอาเอากระโถนมาตีใคร
เข้าใจครับ เข้าใจครับ
ดีใจ
เข้าใจครับ สาธุครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณสาธุครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
สาธุครับอนุโมทนาครับ
ขออนุญาต มอบเหรียญหลวงปู่ทวด
ได้ครับ ได้ครับ
ไม่มีอิทธิปาฏิหาริย์
ครับ
ไม่มีการดลบันดาลใดทั้งสิ้น แต่มอบให้ด้วยความรัก
ครับ สาธุครับ ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเดี๋ยวขอให้ผมกราบผมผมกราบ
จริงๆยังแจกเหรียญหลวงปู่ทวดไม่เสร็จเลย
ไปถึงที่ทหารนะครับ
ที่ปัตตานี
อ๋อ
รายการเขานัดมา
ไปแจกที่ไหนครับ
แจกในค่ายค่ายทหาร
ที่ปัตตานีเลยเหรอครับโอ้
ที่ปัตตานี
แล้วเดินทางมาเหรอครับ อันนี้
แล้วก็รีบเดินทางมา
แล้วก็เดี๋ยวกลับไปอีกเหรอครับ
ไม่กลับแล้ว
อ๋อไม่รู้ว่ากลับไปอีก
เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน
ครับ เยอะอยู่ไหมครับที่นู่นทหาร
เยอะ แล้วก็คือเขาต้องการขวัญกำลังใจมากๆ อีกเรื่องหนึ่งที่จะฝากนอกจากสถานพินิจใช่ไหมสถานพินิจที่ที่ปัตตานี
ผมรับมาจากโนราที่สมุทรปราการผมโห
แล้วก็ทหารเนี่ยต้องการขวัญกำลังใจ
ครับ
จะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค
มาจากปัตตานี แล้วไป คุณแฟนก็
เวชภัณฑ์
ไปพัก
รวมไปถึงอาจจะต้องเป็นเป็นเสื้อเกราะด้วย
สองวัน
ครับ
เพราะฝ่ายฝ่าย
วัดป่าดาราที่
เราอะจริงๆก็ไม่อยากแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเนาะความเป็นพระเนาะ
เชียงวัดปัตตานี
เมตตาหมดเสมอกันหมด
เมื่อวานเมื่อวานสองวัน
แต่จำเป็นต้องใช้คำว่าเอาฝ่ายเราเนี่ยก็สูญเสียเยอะ
อยู่มาพักแล้วก็
แล้วก็ต้องการต้องการขวัญกำลังใจอย่างยิ่ง
ที่มามาวันนี้แล้วมานี่เลย
ฝากอาจารย์ด้วยเรื่องนี้
ครับ
หลวงพี่ไก่บอกมาพักที่นี่ที่ห้องว่าง
เพราะถ้าไม่มีเขาจะไม่มีเรา
ครับ
เราจะไม่ได้อยู่ดีมีสุขแบบนี้
ให้ไปพัก กลับว่าพรุ่งนี้จะนัดพบอาจารย์เบียร์พระปิ่นเสาแล้วก็
ได้ครับ เดี๋ยวลองดู ครับอันนี้รับไว้
รู้รู้ว่าภาระเยอะ
พระสิ้นคิด
ครับ
รู้ว่าภาระเยอะ ภารกิจเยอะ
ครับ ได้ครับ รับไว้ครับ
เยอะเยอะเยอะ
เผื่อว่าเดี๋ยวลองไปหาดูว่ามันจะมีเหตุมีผลตรงไหนเข้าไปช่วยได้เดี๋ยวจะพยายามเข้าไปช่วย
ที่ ที่ นี่ไม่ใช่นี่พระ
อาจจะต้องเข้าไปใน
ตามเหตุตามปัจจัย
สำนักสงฆ์อะไรที่
ค่ายทหารก่อน
วัดป่า
ครับ
ได้รับเชิญไปบรรยายใน
วัดป่าที่
ใช่ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ายทหารนู่นนี่นั่นแล้วก็ประสานลงไป
ใช่ใช่
นุ้ยอะนุ้ยใช่ไหมไอ้นุ้ย
มันต้องมีเหตุปัจจัยนั้นเข้าไป แต่เดี๋ยวคงจะไม่นานนี้แหละครับ
ชูศรีชูศรี
คงอาจจะมีเหตุปัจจัย ถ้ามีเหตุปัจจัยร่วมกันมาคงได้เข้าไป
เป็นพระสิ้นคิดเนี่ย
เพราะว่าทหารตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเชิญไป
เราพูดขนาดนี้น่าจะมีแล้วล่ะ ทหารนั่นก็น่าจะดูอยู่แหละ
พระสิ้นคิด
ได้ได้ครับได้เลยได้เลยครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
วันนี้ไปพระสิ้นคิดจะมาขอโทษอาจารย์เบียร์
เอาเอาย่ามมา
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอขอเบอร์พี่ก็พี่ก็ขอเบอร์
ติดต่อพระเลขาท่าน
คืออาจารย์
เสร็จแล้วเหรอ ได้ชาร์จเข้าไหม
เสร็จแล้วครับให้ชาร์จครับ เรียบร้อยครับ
รู้รู้ว่าไม่ไม่ใช้หรอก แต่ให้ด้วยความรัก
ครับสาธุครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ
จะไปโยนทิ้งก็ไม่ว่า
เป็นที่ระทึกนะครับ
เก็บไว้ตลอดครับ
อืม
เปล่าค่ะ
เป็นเครื่องระลึกนึกถึง
พระอาจารย์ใส่ซิมใส่ชิปไว้หมดแล้ว
<laughs> ไปไหนรู้หมดใช่ไหม
ไปไหนรู้หมด
ใส่เครื่องติดตามเหรอ
พร้อมพร้อมพร้อมเครื่องดักฟัง
อันนี้ไปแจกลูกศิษย์
ใช่ครับ
อันนี้
เดี๋ยวจากทีมแอดมินครับ
นี่ของอาจารย์
ครับผม
แล้วแต่ชอบ
อะไรอะไร
โอ้ยตื่นทำแล้วไม่ต้องหรอก
ไม่ไม่เขาจะถ่ายรายการต่อ
เอาเหรอเอาโทษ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 
คิวอื่นคิวอื่น